สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาชมข้าวหอมมะลิกข.15นะคะ ต้นสูงสวยมากเลย ความยาวของต้นน่าจะประมาณ 200 กว่าเนาะ ข้าวสวยมากๆ สวยเกินจนข้าวล้มตอนนี้ ข้าวล้มจากการที่เขามีฝนตกเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ฝนตกหนักอยู่พอสมควร พอเขาโดนฝนเนื่องจากต้นเขาสูงเนาะล้มเลย เพิ่งกำลังจะออกรวง แต่ว่าการที่ล้มนี่ไม่ใช่ว่าเขาไม่สร้างเมล็ดนะ เขาก็ยังสร้างอยู่นะ ยังสร้างได้อยู่ แต่ถามว่าจะสร้างได้ 100% หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ข้าวเนี่ยยอมรับว่ารวงใหญ่มากเลยนะ มีกูรูบอกว่าข้าวนี่ไม่น่าจะให้สูงมาก เพราะว่าถ้าเกิดเขาสูงมากเขาจะอ่อนไหว เวลาเจอฝน เวลาเจอลมแรงๆอย่างเงี้ยเขาก็จะล้มแบบนี้ค่ะ แต่บางทีก็เขาได้ปุ๋ยมา ปุ๋ยที่เขาไหลเวลาน้ำไหลมาจากหมู่บ้านน่ะเขาก็จะมาลงที่นานี้เนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเหมือนได้ปุ๋ย ได้ดินดีได้ปุ๋ยดีจากในหมู่บ้านเลยทำให้เขาแบบต้นสูง สวยมากเลย จริงๆถ้าไม่ล้มนะโหปีนี้ น่าจะได้เป็นหลายตัน เพราะว่านาตรงนี้ก็น่าจะ10 กว่าไร่อะแต่ว่าจะไม่เสียใจเท่าไหร่แต่ขอภาวนาให้ฝนอย่าตกมาก แล้วก็ปกติน้ำตรงนี้ที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ที่เป็นน้ำท่วมอ่ะ ถ้าฝนตกมากเนี่ย น้ำเอ่อขึ้นมาก็จะท่วม แล้วถ้าท่วมมาประมาณตอนนี้นะ เมล็ดเขาก็จะเสีย แต่ออกตัวก่อนไม่ใช่ข้าวของตัวเองนะคะ คือข้าวที่เป็นอยู่ข้างๆหมู่บ้านน่ะ สวยจริงๆเลย คือเห็นความสวยแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเอามา ที่จะถ่ายคลิปมาให้ชมเนาะ แต่ว่าเสียดายที่เขาล้ม แต่ถ้าไม่ท่วมเขาก็สร้างเมล็ดได้อยู่จ้ะ